สวัสดีค่ะ คุณแม่อันดาค่ะ วันนี้จะมาพาปั้นคัพเค้กคิตตี้ ปั้นง่ายๆ สไตล์น่ารักเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีปั้นกันเลย เริ่มแรกใช้ดินสีชมพูนะคะ ปั้นเป็นฐานคัพเค้กค่ะ จากนั้นใช้อุปกรณ์มากดให้เป็นรอยรอบๆคัพเค้กค่ะ แล้วก็ใช้ดินสีขาวมาปั้นเป็นหัวคิตตี้ค่ะ ใช้แปรงสีฟันมากดให้ดูเหมือนเป็นเนื้อคัพเค้กนะคะ แล้วก็ติดคัพเค้กกับฐานค่ะ จากนั้นมาปั้นหูค่ะ ใช้ดินสีขาวปั้นเป็นรูปสามเหลี่ยม เติมตา จมูก แล้วก็หนวดค่ะ แล้วก็มาปั้นโบกันค่ะ ปั้นดินให้เป็นรูปหยดน้ำ ใช้อุปกรณ์กดลงไปตรงกลางค่ะ ทำแบบนี้2อันนำมาประกบกัน แล้วก็ปั้นดินเป็นวงกลมเล็กๆติดลงไปตรงกลางค่ะ ติดอายพินเผื่ออยากจะนำไปทำเป็นพวงกุญแจค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปั้นง่ายๆแถมน่ารักด้วย หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องคุณแม่อันดาด้วยนะคะ